สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกสิพาพี่น้อง FC ไป ฟังแนวทางจากคุณยายกรุงเทพ ซึ่งเทปวิดีโอชุดนี้ก็ได้รับมาจากเฮียพารวย ขอบคุณเฮียพารวยค่ะ ซึ่ง ตอนนี้คุณยายกรุงเทพก็อยู่ในสายกับเฮียพารวยแล้วค่ะ ก็ไปฟังนำกันค่ะว่า คุณยายกรุงเทพเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ
เด่นมันได้ไปออก95 มีสี่โต
ครับ
ที่นี่งวด16พฤศจิกางวดที่แล้ว
ครับ
หลักสิบได้6กับ7
ครับ
หลัก หน่วยได้1กับ7
ครับ
มันออก61
ครับ
แล้วก็ ข้างล่างมันมี3ตัว0 3 9หาบ่ออกหลักใดแต่ว่ามันออก57
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ หลักสิบมี7กับ9
ครับ
หลักหนึ่งเอ้ยหลักหน่วยมันม่าน1 2 3 4มันจะมา4โตงวดนี้
ครับ
ยายก็ได้เน้น71 72 91 92ตัวจบไปนะ
ครับมีตัวใดนะครับ
แล้วก็
คุณยายครับเมื่อกี้ผม ไปรับโทษเมื่อกี้มีตัวใดครับงวดนี้นะครับ
อันหลักสิบ7กับ9
ครับ
แล้วก็ หลักหน่วยมี1 2 3 4ทุกทีมันน่าน3โตมีโตตัดอันนี้มันน่า4โตแปลกๆแต่ว่ามันไม่เคยหลุดจากเทีย
หน่วย ครับ ครับ
มันได้ก็เลยมาตั้ง71กับ72 2นี่เป็นตัวเด่นเลย
ครับ
หลักหน่วย
ครับ
เด่น2 7 1 7 2 9 1 9 2 4โต
ครับ
แล้วก็หลักร้อยอีกจะเอา9คือกัน9 7 1 9 7 2 9 9 2 9 9 1ที่โตเท่านี้ละ ข้างล่างไม่ได้058ยายก็ได้ตั้งไว้08กับ58
ครับ จับ
วันนี้ล่ะลองนั่นเบิ่งไว้เบิ่งเด้อ
คุณยายจับคู่ให้
พิจารณาเบิ่ง
คุณยายจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วมั้ยครับนี่
ว่าจับแบบจับด้วยพวกไอ้นั่นก็จับคือกันแต่ว่าไม่ได้บอกเพราะว่า บอกได้ตัวถือไปเลยมันก็จับคือกัน
ครับ
ตามมันนี่ล่ะ
คุณยายมั่นใจบ่ครับมั่นใจงวดนี้มั่นใจคู่ใดครับ
มั่นใจ หลักหน่วยก็คือ2
สอง จับคู่นะครับ
กับ 72 71 น่ะตัวรอง
ครับ
91 กับตัวรอง
ครับ
72 ตัวเต็ง 92 ตัวเต็ง
ครับ ล่างได้บัดนี้คุณยาย
มันบ่ได้หลายตัวเด้ ยายก็เรียกว่าเสียดายตัวเลขเนาะ
ครับ
ยายก็มีแต่ป่วย ใจบ่ค่อยได้ออกจากบ้าน ไปใจบ่ได้ไปเป็น ลูกก็ ลูกหลานก็อยู่พุ้น ลูกก็อยู่พุ้น แต่เขาบ่เล่นหวยเล่นเบอร์เป็น เขาบ่สนใจ
ครับ
แต่ก่อนนั้นยายเคยเล่น สมัยก่อนนั้นได้ตั้ง โอ้ย งวดแบบว่าหลาย ยายก็มาหยุดตอนนี้มันนั่น ก็ไม่ที่ตะป่วยนี่ผ่าตัดสองครั้งแล้ว
ครับ
แล้วก็มีแต่นอนอยู่กับนั่น แต่ยายเป็นคนสวดมนต์ภาวนาเนาะ
ครับ
มื้อแลงมาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ที่จะไม่เห็นได้หางวด งวดที่ 6 นี่ ยายก็ว่าคือเสียดายตัวเลขแท้ คืออยากให้ผู้ใดนั่งลองเบิ่งก็น่าว่าซั่น อันโตน้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับ คุณยายครับ ขออนุญาตทวนอีกแป๊บหนึ่ง คุณยายทวนให้ผมนะครับ สำหรับจับคู่แล้วมีตัวใดนะครับ บนครับ
อัน 71 72
71 72
คือ 91 92 แค่นั้นแหละ
91 92 บนบ่ครับนี่
บน
ล่างเลยครับ คุณยาย
ล่างไม่ 58 กับ 08
58 58 กับ
08
กับ 08 นั่นล่างคุณยายอันสิให้หนักตัวใดครับ
คือล่างนี่ มันบ่ได้มั่นใจว่าตัวใด เพราะมันบ่บอกเด่นหลัก 10 อันนี้เด่นหลักหน่วยนี่มัน 2 แน่นอนนะ
สองแน่นอน ก็คือ 72 เนาะ กันบนเนาะ คุณยายเนาะ
จ้า หนึ่งแบบเป็นสำรอง แต่ว่าบางทีมันก็บ่เคยออก แต่ว่ามันออกตัวเด่น แต่ว่ามัน วันนี้มันมีแต่เด่น เด่น 2 นี่ มันมาเป็นข้างบน ยาย หลักหน่วยนั่นนี่มันก็บ่เคยหลุดจักเทื่อเด้ หลัก 10 ก็บ่เคยหลุด ห้างวด งวด 6 มีงวดที่ 6
ครับ
แต่ก่อนหยุดแต่พุ้นน่ะ มีแต่เจ็บแต่ป่วย บ่ได้สนใจ
ครับ
แต่ว่ามันก็พอนางพอไข้แน่แล้ว
ครับ
แปลกแน่
คุณยายขออนุญาตอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถือปากกาเนาะ บาดนี้หลัก 10 มีตัวใดแน่ก็ครับ คุณยาย
ฮะ
หลักสิบมีตัวใดแน่ก็ครับ
หลักสิบมี7กับ9
มี7กับ9แค่นี้เห็นบ่ครับคุณยาย
มีเท่านี้
ครับสำหรับ
มีแค่สองโตทุกงวด
หลักหน่วยมีตัวใดก็ครับ
ล่างความจริงมัน1 2 3 4มันเปลี่ยนมา4โตงวดนี่
ครับ
คำนวณแล้วมันได้ทีนี้แต่ว่า2นี่เป็นโตเด่น
ครับ
แต่ยายมาจับว่า71 72เพราะว่า1มันกับมีมา คือค่ายรองมาว่า2นะ
ครับ
ก็เลยเอา71 72 91 92แต่2นี่เด่น ที่สุดวันเถอะ
เด่นสองเนาะ คุณยายมั่นใจสองกับ
ค่ะ เด่น 2หลักหน่วยนี่เด่น2เลย
เด่น ครับ ป่านนี้หลักหน่วยมีตัวใดนะครับคุณยายหลักหน่วยนี่
หลักหน่วย มันเที่ยวนี้มันมาจาก4โตก็ยังว่าอยู่เนี่ย
มีตัวใดครับคุณยาย
1 2 3 4
ครับมีตัวใดนะครับ
1 2 3 4
1 2 3 4ครับ
ค่ะ
เอาสำหรับหลักหน่วย แต่ว่าคุณยายนี่3กับ4นี่ตัดออกเลยแม่นบ่คุณยายมัก2กับ1เท่านั้นแม่นบ่ครับ
ค่ะคือเขาสิมา มันเคยมาแบบนั้นเนาะ
ครับ
ความจริงมันสิเป็นจังซี่หลัก มันความจริงหลักสิบมันมี5 6 9แต่ว่ามันมาตัดได้เป็น7กับ9
ครับ เอา
นี่แหละยาย แต่มันตกบ่พลาดจังเที่ย
ครับ บ่พลาดจักเทียนบ่ครับคุณยาย
ลัก ตั้งหางวดมานี่เริ่มเฮ็ดมานี่บ่ต้องพลาดจังเที่ย
5งวดไม่เคยพลาดนะครับ
แค่กลับไปนอนเบิ่งว่าโอ๊ยเสียดายตัวเด่นแท้ก็คือบ่ แต่ว่ายายบ่เด่นดอกเด่นแล้วย่านมันนั่น แต่ก็บ่เคยออกไปติดต่อไปบ่เคยเจ็บป่วยมาบ่เคย ตอนนั้น ติดแค่ว่าติดเตียงเนาะ
ครับ
ผ่าตัด2 รอบแล้ว ตอนนี้ก็ไข้เสร็จแล้วนั่งแบบนี้จะนั่งต้องเพียกันนอนสวดมนต์
ครับ
ภาวนา เป็นคน สวดมนต์สมาธินะ
ครับ
แต่ว่าลูกก็บ่ได้บอกเพิ่นเลยหลานเพราะเขาบ่เด่นเขาบ่สนเลยพวกหวยพวกของพวกนี้
ครับ
เขาเป็นคนบ่ เพราะว่าลูกอยู่บ้านนี่คือกัน เขาบ่เด่น
คุณยายครับผมขออนุญาตทวนตัวเลขคุณยายเด้อครับเด้อฟังเด้อคุณยายเด้อ
ค่ะ
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณยายจากกรุงเทพนะครับแต่ก่อนก็คุณยายก็อยู่ดอนน้ำกันเนาะ
เน้น เบอร์ยายไว้เด้อ
ครับครับ เดี๋ยวเขียน
ยายคนอุดรคือกันแล้วมาอยู่กรุงเทพ
ครับเขียนเบอร์ยายไปก่อนนะครับ0
50กว่าปีแล้ว
ก็
54 ปีแล้ว แต่ปี 10ไง
5 4 404โทร
ตอนนี้ป่วยบ่ได้ไปอุดรโดนแล้วหลาน
ครับ เอาคุณยายฟังนะครับคุณยายผมขออนุญาตทวนเลขคุณยายนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับเลขคุณยายกรุงเทพนะครับแต่ก่อนก็อยู่ดอนเนาะ
ค่ะ
หลักสิบคุณยายนะครับหลักสิบคุณยายให้มางวดนี้งวดวันที่1 ธันวาคมเนาะ หลักสิบให้ 7 กับ
ค่ะ
9มันบอกคุณยาย
ค่ะ
ครับต่อไปเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยของคุณยายมี
71 72 91 92
ครับเดี๋ยวก่อนคุณยายเดี๋ยวผมขอทวนให้คุณยายครับฟัง หลักหน่วยคุณยายมี1มี2มี3มี4แม่นบ่คุณยาย
ถูกต้อง
ต่อไปจับคู่คุณยายจับคู่ให้นะครับ71 72 91 92ตัวเน้นคือ72กับ92มันบอกคุณยาย
ใช่
72กับ92ต่อไปเป็นล่างนะครับ ล่างคือคุณยายจับคู่ให้58กับ08มันบอกคุณยาย
ใช่ใช่
ตัวเน้นของคุณยายมีบ่ครับล่างนี่ครับคือเสมอ
ล่างยายบ่เน้นงวดนี้มันมาเด่นแต่ว่า มันเด่นตัวเด่นนี่แล้วแต่มันจะขึ้นอยู่บนมันมีเด่นทุกงวดแต่ว่า
ครับ เอาคุณยายไปแล้วนะครับเงินเราเหมือนนะครับต้อง ตามนี้นะครับสำหรับแนวทาง ตัวเลขของคุณยายนะครับโทรมาจากกรุงเทพให้เน้นๆเนื้อๆนะครับ71 72 91 92ล่าง5808ครับท้ายนี้ให้พี่น้องโชคดีกันสู้สุขคนครับ